สวัสดีค่ะ papapha นะคะ
น้องเกณฑ์นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกกันค่ะ
โอ
หลังจากที่หยุดยาวหลายวันเนาะเราจะมาลองเที่ยวน้ำตกที่แถวนครนายกค่ะ
้
แล้วเราก็จะมาทำปิ้งย่างแล้วก็จะอยู่ในแคร่แล้วเราก็จะมาดูค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะวันนี้นะอยากกินปลาหมึกย่างมากๆเลยทุกคน้
อ๋อ โอ แต่ก็อยากกินนะเนี่ยอยากกินมากเลย
นะอยากกินมากเลยนะคะ โอเคถ้ายังไงเราจะตามไปดูกันเลยค่ะว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนลุงพรค่ะ แล้วก็ search ในอินเทอร์เน็ตนะเนาะก็คือแบบมีเยอะมากอยู่ในคลองมะเดื่อค่ะ
ใช่
ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ ถ้ายังไงเรา
อ๋อ
ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ บริเวณนี้เขาก็จะกางเต็นท์นอนได้นะคะ ใครไม่ได้เอาเต็นท์มานะ สามารถที่จะเช่าเต็นท์ได้นะคะ เต็นท์สองคนนอนได้สองร้อยค่ะในที่นั่งอ่ะ
ครับ
ตรงเนี้ยถ้ามันเป็นศาลาแบบเนี้ยสองร้อยค่ะทุกคน แต่ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นเราจะเอาบรรยากาศค่ะ ข้ามไปฝั่งนู้นนะ เป็นแค่แค่อันนั้นนั่นตรงน้องแสดง
อ๋อ
อันนี้นี่นี่นี่ใช่ใช่เป็นแค่แค่อย่างนั้นอ่ะ คือแค่ร้อยเดียวเกสแล้วก็จะไปปิ้งย่างตรงนั้น
อ๋อ
เราจะข้ามไปด้วยการที่เราจะต้องเดินข้ามน้ำไปค่ะ เราจะแหวกทะเลข้ามน้ำ
เนาะ
โอเคกำลังไปเช่าเตาอยู่นะคะ
ดูสิครับ papapha ดู papapha ดู กลัวน้ำใหญ่เลยนะ <laughs> ทุกคน
อันนี้เป็นมุกทุกคน
อ๋อเป็นมุกเหรอเป็นมุก
ไม่ใช่แบบนี้หรอกเชื่อดิ
อ๋อ
ทำไมทุกคนก็ดูไม่เป็นอะไรทำไมฉันจะเป็นอยู่คนเดียวไม่ได้
ว่าอาจจะเป็นน้ำหนักแรงโน้มถ่วงไงมะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวทำโทรศัพท์ตกได้ไหมเนี่ยมะฮะ
อุ้ยมันใสมากเลยทุกคนน้ำใสมากอ่ะ
อ๋อ
ดีอ่ะคือดีมาก
ก็เริ่มเข้าใกล้เขตหินใหญ่แล้วนะทุกคน
แกจะยังหงายท้องนะพอแล้ว เดี๋ยวเราจะ
โอเคถ่ายแค่นี้ก่อนนะทุกคนตากล้องไม่ใช่มืออาชีพนะทุกคนดูสิมาหาเป็นไงบ้างโอ้สะดุดหินหินหินลึกมากอะดูดิ ทุกคนเนี่ยดูหิน ใสมากจริงเนี่ยดู
โอเคนี่นะเราเริ่มก่อไฟกันแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคน
ค่อยๆลง
ตอนนี้นะคะ
ดูทำดูทำ
น้องเกรซจะลง
ถ้าเกตเอาน้ำเดี๋ยวค่อยถอด
จะลงแล้วค่ะ
ถูกไหมมาหา
ปุ้ม
เออใจเย็นใจเย็นมันมีที่ฝุ่นอ่ะ
ลงไปเลยค่ะทุกคนโอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะ
อุ้ยนิ่มนิ่มนิ่ม
สวยมากทุกคน
แล้วปกติกางเกงที่ต้องใส่ลงน้ำมันไม่ใช่กางเกงอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ดูดิ ใช่ก็เดี๋ยวใส่ตัวนั้นกลับ บรรยากาศดีมากทุกคนดู นี่นะมี เอฟ ซี ด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนก็หาอะไรมากินกันเนาะ อืม จริงๆนั่งข้างล่างได้บรรยากาศกว่าเยอะนะทุกคนแค่นี้ แค่นี้โอกว่านะ ถ้าจะต้องปิ้งย่างนะคะแต่ถ้าซื้อเขากินก็คงจะอย่างนั้น
ถามดูถามมา
อย่างล่ำอ่ะทุกคนล่ำแบบลงพุงมากอ่ะ <laughs> กล้าโชว์หลังแล้วอ่ะ นี่นะคะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆตูดเป็นตูดนมเป็นนมค่ะ สิบแปดบวกนะคะ
ไม่ได้โยนไม่ได้
<laughs> โอ้ยแสง
อยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วมาค่ะ
เอาเลย
โยนได้แล้ว โอ้สองรอบอีกแล้ว โอ้ยเศร้า
เตาให้ได้สามรอบนะคะทุกคน ดูน้องด้วยนะน้องเล็กๆอาจจะโดนหัวน้องเล็กๆนะ
เลือกลูกแล้วไม่โดนแน่นอนนะ ให้เปลี่ยนลูก
ลงไปเลยลงไปทั้งตัวสิแบบดำลงไปสิไปทางนู้นทางนู้นหน่อยหน่อยไปตรงต้นไม้ใหญ่
โอ้ดูทำ ทางไงกับไปง่ายแล้วก็ไปง่ายจริงด้วย
น่าเล่นมากค่ะทุกคนน้ำใสปิ้งเต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นท่านี้ท่านี้
เร็ว
เต้นท่านี้ท่านี้เออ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  <laughs> เพื่อท่านผู้ชมเลยทำไมอ่ะ เอฟ ซี เยอะนะจะบอกเลย
บอกแล้วให้เล่นไอ้นี่
เล่นอะไร
เล่นเกมใต้น้ำโทรศัพท์กันน้ำมันต้องทดสอบ
ไม่เอาแล้วจำไม่ได้เหรอเล่นโทรศัพท์กันน้ำไปแล้วทีหนึ่ง
กันน้ำไงพังเลย
<laughs> กันน้ำออกไงคะเย็นสบายไหมคะ
เย็นสบายมากฮะ
ขับรถจากกรุงเทพประมาณสักสองชั่วโมงนะคะทุกคนน่ามามากเลยค่ะถ้าใครเนาะว่างๆก็มาได้นะคะ เอาเต็นท์มาเองก็ได้เช่าที่พักก็ได้ค่ะ แต่ต้องจองล่วงหน้าโอ้สามรอบนี่ได้นี่ได้ เสี่ยวโดนน้องจริงๆ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้โห โดนหน้าจะไปแล้วโอเคค่ะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วเนาะน้ำใสปิ๊งเลยสรุปแล้วpapaphaก็ไม่ได้นอนที่นี่เนาะก็จะไปเช้าเย็นกลับได้เลยค่ะทุกคนแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะก็หาอะไรมาปิ้งย่างได้นะเราก็ซื้อมาแล้วก็เพื่อที่จะเอามาปิ้งกินที่นี่ได้ค่ะหรือว่าถ้าใครอยากนอนนะก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันนะคะก็พักได้หนึ่งคืนไปกลับสะดวกสบายมากๆเลยค่ะถ้ายังไงนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปเล่นที่อื่นต่ออีกแน่นอนนะคะถ้ายังไงคลิปนี้papaphaไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บ